ยายเฒ่าเม้าส์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เปิดประวัติ comeback ค่ะ วันนี้ยายกับพระเอกในดวงใจของใครหลายๆคน โดยเฉพาะยายเอง นั่นก็คือเจ้าแกะน้อยหยางหยางพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้างามนั่นเองค่ะ ใครอยากรู้ประวัติหยางหยาง มาติดตามตั้งแต่หยางหยางเกิดไปกับยายเลยค่ะ หยางหยางเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันก็ย่างเข้าเลขสามแล้ว ยายว่ายิ่งอายุเพิ่ม ความหล่อก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ความสูงของหยางหยางที่ประกบดาราสาวคนไหนก็ดูดีนั้น อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ กรุ๊ปเลือด เอ บี หยางหยางน้อย เกิดและเติบโตที่เซี่ยงไฮ้ หยางหยางนะคะ สนใจในด้านการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ โดยคุณแม่ได้ส่งหยางหยางไปเรียนเต้นช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ หลังจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ก็ทำให้หยางหยางนะคะ ได้สอบเข้าเรียนที่ Beijing People's Liberation Army Academy of Arts นะคะ ทำให้เขาได้ย้ายไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำทหารที่ปักกิ่งค่ะ ซึ่งการเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำเนี้ย ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของหยางหยางเลยก็ว่าได้ หยางหยางนะคะ เคยเล่าให้ฟังว่าเขาอะก็ได้เติบโตขึ้นอย่างมาก ในการที่จะต้องตัดสินใจหลายๆเรื่องด้วยตนเองค่ะ แม้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีแอบร้องไห้ไปกินขนมไปบนเตียงก็ตาม แถมยังอ้อนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาฝากในวันเสาร์อาทิตย์อีกด้วย คุณแม่กับหยางหยางนั้นสนิทกันมากค่ะ ทั้งตามมาอยู่ที่ปักกิ่งเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนคุณพ่อนั้นก็จะค่อนข้างเคร่งกว่าค่ะ ในช่วงมัธยมนั้นหยางหยางต้องพัฒนาตัวเองอย่างมาก จากคนที่อ่อนที่สุดในคลาสนะคะ ต้องอยู่ปลายแถวโน้นตอนแสดง แต่ในที่สุดหยางหยางก็ได้แสดงให้ครูยอมรับ และสามารถมาเป็น center ได้ในที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะ ในระดับมหาวิทยาลัย หยางหยางก็ยังคงมุ่งมั่นในการเรียนเต้นค่ะ โดยย้ายมาเรียนที่ People's Liberation Army Arts College นะคะ หรือว่าก็คือ วิทยาลัยศิลปวัฒนธรรม แห่งมหาวิทยาลัยกองทัพประชาชนจีนค่ะ ในสาขาการเต้น ซึ่งเขาก็ต้องเรียนเต้นทั้ง Chinese Classical Dance นะคะ Chinese Folk Dance และก็บัลเล่ต์ด้วยค่ะ ในช่วงนี้หยางหยางก็เริ่มฉายแววความโดดเด่นออกมา ทางด้านหน้าตาและความสามารถแล้วล่ะค่ะ หยางหยางก็เล่าเองว่าเขาเนี่ยเป็นระดับ เอฟ โฟร์ ของที่มหาลัยเลย เวลามีวันกิจกรรมนะคะ สาวๆต่างมหาลัยก็ตั้งใจเพื่อจะมาเห็นความหล่ออันเป็นที่โดดเด่นตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันเลยล่ะค่ะ โอ้ นี่มันไม่เกินจริงจากบทเทียบเซียวนายเลยนะคะเนี่ย แถมในด้านความเก่งนั้น หยางหยางก็คือเป็นนักเต้นชั้นยอดของมหาลัยเลย เขาได้เป็นตัวแทนของมอนะคะ ไปแข่งเต้นทั้งในและต่างประเทศ ข้อเนี้ยยายไม่แปลกใจเลยแหละ เพราะพ่อเขาทุ่มเทเต็มที่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนี่นา แน่นอนว่าการเรียนเต้นมาอย่างเต็มตัวนั้น ก็เพราะว่าเขาอะมีความฝันที่จะเป็นนักเต้นมืออาชีพค่ะ จนกระทั่งในช่วงสุดท้ายของการเรียนมหาลัยนะคะ ก็ได้มีผู้กำกับเข้ามาสเกาต์นักแสดงจำนวน หก คนค่ะ เพื่อจะคัดเลือกไปเป็นบทนำในละครฟอร์มยักษ์ ความฝันในหอแดง แล้วก็สร้างจากบทประพันธ์ระดับตำนานของจีน ทุกคนคงเดากันได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ว่าหยางหยางเนี่ยเตะตาผู้กำกับเขาอย่างจัง แต่ทางด้านหยางหยางเองกลับคิดหนักมากค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจะได้ไปประกวดการเต้นที่ต่างประเทศ แล้วก็มีอนาคตอย่างแน่นอนกับการเต้นค่ะ กับการแสดงนั้นหยางหยางไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ไม่เคยแสดงมาก่อน เขาจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ นั่นทำให้เขาสับสนแล้วก็กดดันอย่างมากค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณการตัดสินใจของหยางหยางในวันนั้นนะคะ ที่เขาได้ตัดสินใจรับบทเจี้ยเป่าอี้ แม้จะกดดัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ หยางหยางก็สามารถแสดงบทนี้ได้อย่างดีค่ะ จนเมื่อละครออกอากาศในปี สองพันสิบ นะคะ ละครก็ประสบความสำเร็จ และทำให้เขาสามารถคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเวที บี คิว Celebrity Score Award มาครอง และตัดสินใจเดินต่อไปในเส้นทางนักแสดง และกลายมาเป็นพระเอกในดวงใจของยายจนวันนี้ค่ะ จากละครเรื่องแรกในปี สองพันสิบ เดินทางมาถึงปี สองพันสิบหก ที่หยางหยางโด่งดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์เวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย เรียกว่าหยางหยางก็ได้รับบทเด่นบทนำมาแทบจะตลอดเลยค่ะ หลังจากความฝันในหอแดง หยางหยางก็ได้แสดงความสดใสในบทหนีหัว หนุ่มที่มีใจรักในการทำเล็บจาก Youth Melody นะคะ เรื่องราวมิตรภาพการทำตามความฝันของกลุ่มเพื่อนที่เพิ่งเรียนจบ เรื่องนี้มีคิมฮีชอลแห่งวงซุปเปอร์จูเนียร์ร่วมแสดงด้วยนะ หยางหยางก็ได้สวมยูนิฟอร์มทหารเป็นครั้งแรกในซีรีส์สงครามอิงประวัติศาสตร์เรื่อง The War Doesn't Believe in Tears กับบทตู้ช่างโหยว หลังจากนั้นเจ้าแก่ก็ได้มาสวมชุดนักรบในมินิซีรีส์ตอนที่ หก ของซีรีส์รวมเรื่องโรแมนติกสั้นๆ เรื่อง Refresh ทรี plus เซเว่น ในบทฮาเทียนจือ หนุ่มมัสคอตชุดนักรบนะคะ ผู้ตกหลุมรักกับมัสคอตแมวค่ะ ปี สองพันสิบสาม ถือเป็นปีที่หยางหยางมีผลงานแบบแน่นๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง Ultimate Conquest ที่รับบทไปเนี่ยเชอ สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์หนุ่มนะคะ ต่อด้วยการกลับมาเล่นซีรีส์จากเรื่องสามก๊กในตำนานเทพธิดาแห่งแม่น้ำลก ที่เขารับบทเป็นโจสิทธิ์ลูกชายของโจโฉค่ะ และสุดท้าย Flower of Pinellia Ternata แสดงบทสมทบนะคะ ในเรื่องราวโรแมนติกดราม่าในบทลู่หยวนค่ะ ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อหยางหยางนะคะ ตัดสินใจจบสัญญากับต้นสังกัดเดิมนะคะ หลังจากทำงานร่วมกันมาเป็นเวลา เจ็ด ปี หลังจากนี้ชื่อเสียงของเจ้าแกะก็จะมีแต่พุ่งพุ่งพุ่งและรุ่งรุ่งค่ะ ซึ่งในปีนั้นเขามีผลงานเป็นนักแสดงสมทบในซีรีส์มิตรภาพนะคะ เรื่อง Tiny Times หนึ่งจุดศูนย์ Origami Times รับบทเป็นนิวค่ะ และก็ร่วมแสดงซีรีส์ย้อนยุค Lanterns เรื่องราวดราม่าในครอบครัวตระกูลเฉิน หรือที่คนไทยรู้จักกันในเรื่องชื่อมงกุฎดอกส้มของไทยนั่นเอง ในบทเฟยหยู ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณชายค่ะ ต่อมาปี สองพันสิบห้า หยางหยางก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับสังกัดใหม่นะคะ ยูไข่เอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งหยางหยางเนี่ยก็เพิ่งจะร่วมหุ้นในบริษัทด้วยในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้ค่ะ ในปีนี้นั้นถือว่าเป็นปีที่หยางหยางมีผลงานการแสดงหลายเรื่อง และก็ได้รับบทที่หลากหลายค่ะ ทั้งจากการเล่นภาพยนตร์รักวัยรุ่น และการออกรายการวาไรตี้ต่างๆนะคะ ทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น เริ่มจากซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนสอบสวนกำลังภายใน เรื่อง สี่พยัคฆ์มือปราบพญายม The Four นะคะ รับบทอูชิง หนึ่งในสี่มือปราบ ฉายา ไร้ใจ ผู้มีพัดเป็นอาวุธ เมื่อรวมกับความหล่อของอีกสามหนุ่มแล้ว ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากค่ะ แต่นั่นก็ยังเทียบไม่ได้นะคะ กับบทจางชีหลิงและเซียวเกอร์ ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานค่ะ ตอนล่าขุมทรัพย์ปริศนา ซึ่งสร้างตำนานทำให้ถึงกับอ้ายฉีอี้นะคะ เซิร์ฟล่มค่ะ มีผู้เข้ามาชม หนึ่งร้อย ล้านวิวค่ะ เพียงแค่ช่วงเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น และจากความปังปุริเย่นี้เองนะคะ เต้าแก่ของพวกเราก็ดังเปรียงปรางค่ะ เข้าไปอยู่ในหัวใจของสาวจีนแผ่นดินใหญ่และแฟนอินเตอร์ ส่งให้ได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ เช่น Fourth iQIYI All Star Carnival ค่ะ มาต่อกันรัวๆกับอีกหนึ่งเรื่องที่เรตติ้งปังมากๆ นั่นก็คือเรื่องสาวน้อยสลาตัน ในบทรุ่นพี่รั่วไป ผู้อบอุ่นและแสนดีค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดสุดเท่ของโรงเรียนนะคะ ใครอยากชมฉากอาบน้ำในตำนานจากเรื่องนี้ก็สามารถไปหาชมได้ทางเว็บช่องสามเลยค่ะ และด้วยความที่ damage ของเต้าแกะในชุดเทควันโดนั้นมันช่างรุนแรงเหลือเกินนะคะ ก็ทำให้เขาได้รับรางวัลรัวๆกันอีกแล้ว และในที่สุดเราก็มาถึงปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นปีที่หยางหยางเนี่ยตกสาวไทยเข้าด้อมแกะหยางเหมาในแบบที่นับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว กับเรื่องเว่ยเว่ย เธอยิ้มโลกละลาย ในบทรุ่นพี่เสี่ยวนาย หนุ่มสุดฮอตประจำมหาวิทยาลัย ผู้แสนจะ perfect ทั้งหน้าตา การเรียน การกีฬาค่ะ โดยเฉพาะกับการเล่นเกมออนไลน์ แถมแสนดีเป็นที่หนึ่งค่ะ นำไปสู่เรื่องราวความรักที่ทำให้สาวๆทั้งเอเชียเนี่ย อยากจะเป็นเว่ยเว่ยกันไปหมดเลยค่ะ จากการเผยเสน่ห์ของหยางหยางในด้านที่โตขึ้นนะคะ ทั้งความเจ้าเล่ห์กรุ้มกริ่ม รุกแรง คลั่งรัก ก็ทำให้หยางหยางเนี่ยได้กลายมาเป็นสามีแห่งชาติโดยทันที เว่ยเว่ยนะคะ กวาดเรตติ้งถล่มทลายค่ะ ทั้งในจีนและเอเชีย ทำยอดวิวรวมกันเนี่ยเกือบถึง สามหมื่น ล้านวิวเลยทีเดียว ส่งผลให้เต้าแก่ของยายเนี่ยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพระเอก top star งานทั้งพรีเซนเตอร์ อีเวนต์ หรือกระทั่งผลงานเพลงก็มีออกมาให้ชมกันแบบรัวๆเลยทีเดียว แม้แต่ซีรีส์ My Adorable Husband นะคะ ที่หยางหยางถ่ายไว้สมัยเพิ่งเข้าวงการ กับบทหยางคังที่เกือบจะไม่ได้ on air ก็กลับมาถูกใช้อีกครั้งในปีนี้ด้วยค่ะ แม้ว่านี่จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความพีคของการเป็นนักแสดงของหยางหยางนะคะ แต่ด้วยความที่หยางหยางนั้นเป็นคนที่พิถีพิถัน จริงจังและทุ่มเทกับบทบาทการแสดงค่ะ เขาจึงค่อนข้างจะเลือกบทที่ให้เหมาะสมกับตัวเอง ทั้งในแง่ของความดึงดูดของ character ความซับซ้อนของบท และคุณค่าต่อสังคม ทำให้บางเรื่องนะคะ ใช้เวลาถ่ายทำยาวนานแทบจะทั้งปีค่ะ ผลงานของหยางหยางในช่วงหลังๆ จึงมีไม่เยอะมากเท่ากับนักแสดงชายชื่อดังท่านอื่นๆค่ะ แต่ว่าแต่ละบทนั้นถือว่าเข้มข้น แล้วก็โด่งดังทุกเรื่องเลยค่ะ ทำให้เต้าแก่นะคะ ไม่เคยหายไปจากกระแสเลย เช่นในปี สองพันสิบเจ็ด นั้น หยางหยางก็ไม่ได้มีผลงานซีรีส์ค่ะ เพราะกำลังซุ่มถ่ายทำอยู่ แต่มาดามทุสโซ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งระดับโลก ก็ยังทนความปังไม่ไหว จนต้องสร้างหุ่นจำลองของเต้าแกะไว้ถึงสองตัวเลยนะคะ คือที่เซี่ยงไฮ้และปักกิ่งค่ะ แล้วก็ยังมีภาพยนตร์ออกมาให้แฟนหายคิดถึง ก็คือเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบปี ที่ประกบนางเอกดัง หลิวอี้เฟยค่ะ หยางหยางนั้นก็สามารถถ่ายทอดบทเยี่ยหัวออกมาได้แบบดีมากๆเลยค่ะ โอ้ยตอนน้ำตาเรื่องเนี่ย ยายอยากจะไปช่วยซับน้ำตาใจจะขาดนะคะ ต่อมาค่ะ ในปี สองพันสิบแปด หยางหยางก็ปล่อยผลงานซีรีส์แฟนตาซีท่องยุทธภพ Martial Universe ที่เต้าแกะนั้นได้สลัดลุคคุณชายสูงศักดิ์มารับบทหลินตัง หนุ่มมาทะเลนมาเซอร์ผมยุ่งมีเคราหน้าเลอะฝุ่นค่ะ แต่ก็ไม่สามารถกลบออร่าของหยางหยางได้เลยแม้แต่น้อยนะคะ เรื่องนี้นอกจากจะมีหยางหยางแล้วยังมีอู่จุนด้วยนะ มาต่อกันอีกเรื่องกับซีรีส์แนวสืบสวนค่ะ Cocoon Town Romance ที่ถ่ายทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็ได้เลิก on air ในปีนี้ด้วย เรื่องนี้เต้าแก่ก็รับบทเป็นคุณชายผู้บอบบาง แสดงร่วมกับนักแสดงสาวสวย วิกตอเรียซ่งค่ะ ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า ที่แฟนหยางหยางจะต้องรู้จักกับซีรีส์ e-sport ฟอร์มยักษ์นะคะ ที่มี ซี จี อลังเป๊ะปัง นั่นก็คือเทพยุทธเซียนกลอรี่นั่นเอง เต้าแกะได้กลับมาโลดแล่นในวงการเกมอีกครั้ง แต่คราวนี้ no romantic นะคะ เพราะว่าท่านเทพเยี่ยชิวเนี่ยเข้ามาพร้อมเรื่องราวในวงการ e-sport เป็นเรื่องราวความฝันและมิตรภาพที่เข้มข้น สมจริง ดุเดือด จนกลายเป็นต้นแบบของซีรีส์แนวๆนี้ต่อมาค่ะ ซึ่ง ซี จี ที่เห็นในเรื่องเนี่ย หยางหยางก็แสดงเองทั้งหมดนะคะ มีน่าละคะ ตัวละครเนี่ยหล่อเป๊ะ ตั้งแต่สันจมูกยันขนตาเลยค่ะ และในปี สองพันยี่สิบ ที่โรคโควิดได้เริ่มแพร่ระบาด หยางหยางก็ได้ร่วมแสดงในหนึ่งตอนของมินิซีรีส์เกี่ยวกับโรคโควิด ที่สร้างขึ้นเพื่อให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนค่ะ โดยหยางหยางนั้นนะคะ แสดงเป็นคุณหมอเย่ปินค่ะ ที่ตัดสินใจเดินทางจากเซี่ยงไฮ้กลับไปยังเมืองอู่ฮั่นเพื่อช่วยรักษาผู้ป่วยในช่วงโควิด ซึ่งหยางหยางก็แสดงได้อย่างสมจริงมากเลยค่ะ และในปีนี้นั้นก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานใหญ่ นั่นก็คือ หนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ เรื่องแวนการ์ด หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลก เรื่องราวของทีมแวนการ์ด องค์กรรักษาความปลอดภัยระดับนานาชาติ ซึ่งเต้าแก่ของเรานั้นก็ได้แสดงร่วมกับเฉินหลง นักบู๊ระดับตำนานด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ หยางหยางก็ทุ่มเทสุดตัวค่ะ เล่นเองเจ็บเอง แบบไม่มี stand-in เลย สมกับที่ผู้กำกับบอกว่า อยากจะทำให้เขาเป็นเหมือนกับทอมครูซนะคะ รุ่นหนุ่มของจีน เดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วค่ะ เป็นปีเนี้ยที่เสียงยายกรี๊ดจนแหบไปเลยค่ะ เพราะว่าคุณอีถูคนเดียวเลย ปีเนี้ยหยางหยางปล่อยดุจดวงดาวเกียรติยศ You are my glory ออกมาเรื่องเดียว และกลับมาเล่นแนวโรแมนติกอีกครั้งค่ะ หลังจากไม่ได้เล่นมานาน ซึ่งก็สมกับการรอคอยมากๆ ยิ่งได้เคมีของหยางหยางกับเลอปาด้วยแล้ว โอ้ย ทั้งงานสายตา ทั้งรอยยิ้ม ทั้งฉากคิสเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ยายเชื่อว่าทุกวันเนี้ย หลายคนนะคะ ก็ยังต้องกลับไปวนดูกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะ เพราะนอกจากความฟินแล้วเนี่ย ในเรื่องเนี้ย คนดูก็จะได้ซาบซึ้งและอบอุ่นหัวใจไปกับความรักของอีทูและจริงๆค่ะ ในแบบที่ใจฟูไปหมดเลย แน่นอนว่าเรตติ้งก็พุ่งแรงทะลุอวกาศเหมือนจรวดของคุณอีทูเลยค่ะ ต้องแอบบอกนะคะ ว่าตอนแรกผู้เขียนบทกู้ม่าน เจ้าของนิยายเรื่อง Love โอ ทู โอ นั้น นั้นก็ลุ้นมากๆเลยค่ะ ว่าหยางหยางเนี่ยอาจจะไม่รับบทนี้ เพราะหยางหยางนั้นจะไม่เล่นแนวซีรีส์ซ้ำๆค่ะ แต่พอหยางหยางได้เห็นบทแล้วนะคะ ก็เห็นว่าบทอีทูนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่กว่า และก็สมจริงกว่าเว่ยเว่ยค่ะ แล้วก็มีอาชีพเป็นวิศวกรการบินอวกาศที่น่าสนใจและท้าทายมากๆ และอีกทั้งเรื่องนี้ก็จะมีเนื้อหาที่สร้างพลังบวกแก่สังคมค่ะ ตรงตามเจตนารมณ์ คนดูอย่างเราก็เลยได้กำไรไปเต็มๆค่ะ ยังไงถ้าใครยังไม่ดูนะคะ เรื่องเนี้ยยายแนะนำว่าจะต้องไปหาดูให้ได้เลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงปีนี้กันแล้วค่ะทุกคน แฟนหยางเหมามีความสุขมากๆ เพราะว่าหยางหยางเนี่ยมีผลงานมาฝากกันถึงสองเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรก ในบททหารนะคะ เยียนโพเย่จากเรื่อง Glory of the Special Forces บทบาทที่หยางหยางทุ่มเทมากๆ ซุ่มถ่ายทำอยู่นานแรมปีค่ะ ซึ่งเขายอมรับเลยว่าการถ่ายทำเรื่องนี้โหดมากๆค่ะ ทั้งสภาพอากาศแล้วก็คิวบูที่เต้าแกะนั้นจะต้องจับปืนจนมือแตกเป็นตุ่มพองกันเลยทีเดียว แล้วก็ถึงกับได้แผลบนหน้ากลับมาด้วยเลยล่ะค่ะ และความทุ่มเทของหยางหยางนะคะ ก็เป็นผลค่ะ เพราะตอนนี้ผลตอบรับที่จีนเรื่องนี้ดีมากๆเลยค่ะ ยอดวิวรวมณตอนนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านวิวไปแล้ว แล้วก็ได้ข่าวว่า โมโนแม็กซ์ นำเรื่องนี้เข้ามาด้วยค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลย ส่วนอีกเรื่องก็คือ เทียบท้าปฐพี whorulestheworld ซีรีส์ย้อนยุค แนวยุทธภพกำลังภายใน ที่ยายรีวิวไปแล้วนั่นเองนะคะ ประกบคู่กับสาวเจ้าลู่ซือ ที่กระแสก็ดีไม่แพ้กันค่ะ ในบทเฮยเฟิงซี ซึ่งเนื้อเรื่องนั้นก็จะเป็นแนวแย่งชิงอำนาจ บูแอคชั่นค่ะ แต่ก็มีฉากหวานที่ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจไม่น้อย และด้วยความที่เวลาหยางหยางนะคะ อยู่คู่กับนอนลู่ซือนั้น มันก็ช่างน่ารักจนใจเจ็บ บวกกับความหล่อคลาสสิกเลยค่ะ เหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดของเต้าแกะในชุดย้อนยุคด้วยแล้ว เฮ้ย คือมันดูเพลินตาเพลินใจไปหมดค่ะ ยังไงค่ะยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไปฟังรีวิวของยายก่อนจะตัดสินใจได้ค่ะ ส่วนเรื่องต่อไปที่ยายได้ข่าวมาว่ากำลังถ่ายทำอยู่นั้นก็คือเรื่อง My Firework on Earth ค่ะ ที่หยางหยางนะคะ จะได้รับบทนักดับเพลิงค่ะ โอ้ยหยางหยางเรามีอาชีพใหม่อีกแล้ว ซึ่งยายนะคะ ก็ว่าน่าจะต้องเข้มข้น และก็ได้โชว์ฝีมือการแสดงอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ยังไม่มีข่าวอะไรมากมายนัก ถ้ายังไงมีอะไรเพิ่มเติม ยายจะอัปเดตในภายหลังนะคะ ในคลิปนี้ยายอาจจะเน้นไปที่ซีรีส์เป็นหลักนะคะ แต่จริงๆแล้วหยางหยางเนี่ยก็มีผลงานภาพยนตร์มาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆเช่นกัน สำหรับใครที่อยากทราบประวัติของหยางหยาง ก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะทำให้ทุกคนได้รู้จักหยางหยางมากยิ่งขึ้นนะคะ ยายสารภาพเลยค่ะ ว่าโดนหยางหยางตกเพราะความหล่อตั้งแต่เว่ยเว่ยแล้ว แต่หลังจากหาข้อมูลแล้วก็ทำให้ยายเนี่ยยิ่งรักหยางหยางมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันนี้นั้นหยางหยางเป็นคนที่ทั้งทุ่มเท ตั้งใจและใช้ความพยายามอย่างสูงมากๆเลยค่ะ หลายครั้งนะคะ ที่หยางหยางนั้นก็โดนสบประมาท เพราะคิดว่า มีแต่ความหล่อ ก็เลยได้อะไรมาง่ายๆค่ะ หรือว่าจะเป็นคนเหยาะแหยะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าผลงานและความสำเร็จของหยางหยางนั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาคู่ควรกับทุกสิ่งที่เขาได้รับในวันนี้แล้วค่ะ สมกับคำที่หยางหยางเคยสัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่า เขาอะไม่ได้เก่งมาแต่เกิด แต่เอาความขยันและเวลาไปแลกกับความสามารถและความสำเร็จมาค่ะ สำหรับแฟนหยางหยางที่ยังไม่จุใจ อยากจะให้ยายทำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับหยางหยางนอกจอ ไว้ทริปหน้ายายจะมาทำให้อีกทีนะคะ วันนี้ยายขอลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ บ๊ายบาย